ไหลไหลไหล
ถ้ามันบ่ถ้ามันสูงมันก็ได้แหละ
จังไดมันก็ต้องไหลอยู่แล้ว
ไหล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 
นั่นดิ เพราะว่ามันสูงอะไรมันยางบ่ได้เลย
นี่ล่ะให้มันหย่อนๆแหน่จักหน่อย แม่ สิพันตรงขามันอีกบ่
บ่พอแล้ว
เดี๋ยวอ้วนอ้วนม้วนม้วนแน่นๆบ่อยากให้มันหลุด
ม่วนใด
บ่หม้องอ้วนม้วนน่ะเออ
บ่รู้ดอกเออม่วนแน่นๆเด้ออ้วน มันยางไปฮอดพุ่นมันลุกยางไปฮอดพุ่น
DIY ครับทุกคน จะแบบดันกรงเขาไว้บัดนี้
เอาแคบๆเลยเออ
เออ แม่ดันดันดันฟังภูเขาอีก ให้มันแคบเลยแบบบ่ให้มันย่างไปไสเลย อีกจนดันสุดๆบ่ได้พู้นล่ะ เท่านั้นล่ะบ่ให้มันย่างไปไส น้ำเกลือ ไหลอยู่ ก็คือเมื่อกี้ ไอ้เต้าวัวอ้วกนะครับทุกคนแบบว่า อ้วกเป็นยาออกมาแล้วก็แม่ก็เลยมาเช็ดอ้วกให้ พอจังหวะที่แม่หันหลังจะเอาขยะไปทิ้ง ไอ้เต้าวัวก็เลย <laughs> วิ่งตามทำให้ดึงสายส่งสายน้ำเกลือ ไปด้วย โอ้ย นี่แหละ
ปิดไฟมันเด้อบัดนี้
ก็เดี๋ยวตอน5 ทุ่มก็ต้องมาเริ่มป้อนยากันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อันนี้ให้คุณนะ อะไรกันน้อง
ทอมือว่านจะทุ่มซะ
<laughs>
ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอน5 ทุ่มนะครับแล้วเราจะเริ่มป้อนยาไอ้เต้าวัวกัน แล้วก็ต้องป้อนทีละ1 ซีซีเหมือนเดิมนะครับทุกคน ไป
A few moments later.
เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยอ้วกเอายามาหมดเลย แทนที่ว่าตอนนี้เราจะได้ป้อนยากันน่ะ กลับกลายเป็นว่าก็ต้องชะลอไปก่อนแล้วค่อยๆให้ยาแบบ ยาลดการอาเจียน แต่ว่ายังไม่ได้ให้ยาฆ่าเชื้อภายใน ก็ จาก5 ทุ่มจะต้องป้อนยาก็ต้องแบบล่นไป เที่ยงคืน <laughs> กูตายวันนี้บ้านกูอยากนอนเมื่อคืนกูก็บ่ได้นอน อันนี้คือยาลดการอาเจียนนะทุกคน จะต้องค่อยๆเนี่ยเก่งค่อยๆป้อนยาทีละ1 ซีซีเก่งค่อยๆป้อนแค่เนี้ย ค่อยๆป้อนแค่เนี้ยทุกๆ20 นาที ในการกินยาแต่ละครั้งอ่ะ ประมาณ2 ชั่วโมงเก่งใช้เวลาป้อนยาน้อง2 ชั่วโมง แต่ว่าอันนี้คือพอน้องอ้วกออกมาแล้วอ่ะเราก็ทำได้แค่แบบว่า ลดปริมาณยาลง อันนี้คือยาอาเจียนนะทุกคน นี่ก็คือ แค่ 0.5 ได้แค่นี้ นี่ก็คือได้แค่นี้ คือกินยาอันนี้ไป 0.5 แล้วก็เว้นไว้1 ชั่วโมง แล้วค่อยตามด้วยยาตัวอื่น อย่างเช่นยาปฏิชีวนะ ถ้าน้องไม่อ้วกนะ ก็คือให้กินยาลดการอาเจียนไปก่อน เนี่ยต้องประคองทยอยเท่านี้ แล้วก็สารอาหารจากน้ำเกลือ นี่มันถ่ายเรา มันถ่ายเลี้ยวเราที่ป้อนยาได้จังไงวันนี้ เอายาห่อก็เบิร์นหรอ เนี่ยมันห่างยาห่อก็เบิร์นหรอ โอ้นั่นเห็นว่า
อืม
เอามาลูก
อืม
ไม่เอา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 ออกไม่ได้ออกไม่ได้ลูกออกไม่ได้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 นอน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  นอนก่อนนะนอนก่อนนะนอนก่อนนะ
นั่น
นั่น
หัก อืมเช็ดปากมันแน่นะฟองเต็มปากเลย
จะให้หนูกินยาแก้อ้วกอะลูก กินเมื่อไหร่ได้นี่ น้ำเกลือไหลอยู่ด้วยนี่ ออกมาไม่ได้นะลูก เอาแผ่นมาดูบาดสิได้เปลี่ยนได้แบบนี้ ไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้ออกมาไม่ได้
อืมหักอีกแล้ว ฟอ
เดี๋ยวมาเปลี่ยนแผ่นให้หน่อยลูก อึ๊บอึ๊บอึ๊บเปลี่ยนแผ่นเปลี่ยนแผ่นนะ ยกตัวขึ้น อึ๊บ เออ มีถุงขยะบละบาด ไปหาถุงขยะให้เขาดู เอาถุงหยังกันมาใส่ก็ได้
นี่ดิ
มันใส่บ่ได้นี่ถุงน้อยๆนึงนี่
นี่ หาอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูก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 กูฮากลูกกูฮาก ฮากบ่เซาเลยบัดนี้กินยาก็บ่ได้บัดนี้หนักกว่าเก่าบัดนี้โอ้ยพุ่นน่ะ ตี1ละจักโมงแล้วนี่
5 ทุ่ม
5 ทุ่มเท่าใด
มันเบิ่งบ่ได้
ประมาณเที่ยงคืนน่ะ เขาบ่ไหวเขาอยากนอน ประมาณเที่ยงคืนนี่จะต้องป้อนยาตัวนี้ให้ได้นี่ยาแก้ฮากให้ก่อนนี่ เที่ยงคืนเสร็จปุ๊บตี 1จั่งได้มาเริ่มป้อนยาฆ่าเชื้อนี่ ไปไป